สวัสดีครับโหวันนี้ ร้อนมากเลย ร้อนปะตากล้อง
ร้อนอยู่
ร้อนมากปะ
ก็ไม่มากขนาดนั้น
ไม่มากเท่าไหร่อะแต่ก็ร้อนอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหดูดิ ผักตบ ใครมาฉีดยาไม่รู้เนี่ยตายหมดเลย ดีแล้ว
ไม่มีมันมีดอกด้วย
มีดอกเยอะมากเลยเนี่ย อะไร มานี่วันนี้เมนูของเรา ดู ผัดเครื่องในไก่เมื่อคืนนี้ เหลืออยู่ในตู้เย็น เอามาคลุกข้าวเก่งนะครับ
นี่ไข่ดาว
ไข่ดาวอะไร ไข่ดาวกี่ฟองดูดิ ให้ทายว่ากี่ฟอง
สอง
เอานี่มา ข้างในไก่ดีกว่า แซ่บมาก บรรยากาศดีแล้วก็ ขอน้ำปลาหน่อยหนึ่ง ปลา โรย น้ำปลานิดหน่อย กุดโกด เยี่ยมเลย
เยี่ยม ต้อง
มาแล้วนะมาแล้ว ไข่ดาว ไข่ดาวเอากรอบนอกนุ่มในเฮ้ย กรอบนอกข้างในไม่ค่อยสุกนะฮะ เนี่ยมันเป็นวุ้นๆอยู่เลย
เหมือนกัน
นี่ การทอดไข่
สองฟอง ครั้งเดียว
ใช่
ไม่ก็ไข่แฝด
อ่ะมาลุย เข้ากันได้ดีจริงๆ ข้างนอกยังมีลมเย็นหน่อยนะเนี่ย ในบ้านร้อนมาก
เสียดายเลย
เปิดแอร์ทั้งวันไม่ไหวเปลืองไฟ
เสียดายผักตบเยอะไปหน่อย
ทำไมอ่ะจะลงน้ำเหรอ
เปล่าจะยกอยู่
ได้เยี่ยมเลย อ่ะลุยต่อ ไม่รีบครับ หรือวันเสาร์ วันหยุด ลมพัดเย็นสบายอ่ะ อร่อย เยี่ยม โอเคครับ ครับสวัสดีครับ